สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม มาหาคุณแม่เรียนอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะคุณแม่เรียนเพิ่นก็แย่ไข่มดแดงอยู่ค่ะท่านผู้ชม แย่ไข่มดแดงอยู่ได้หลายปะเนาะไข่มดแดงได้หลายอยู่บ่คะคุณแม่ไข่มดแดง
หลายอยู่
แย่ไข่มดแดงเพิ่นมานั่งเศร้าเมื่อยอยู่ห่มกับท่านผู้ชม โอ้ไข่มดแดงของคุณแม่ โอ้เดี๋ยวบอกหลายเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมาติดตามความฝันของคุณแม่นะคะเนาะ คุณแม่ว่าฝันดี ฝันว่าเขาเอาเนื้อมาให้ เอาเนื้อมาให้เนาะค่ะเนาะสิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดสิเป็นเลขเก่าหรือเลขใหม่ก็ถ้าไปฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะก็ไปเบิ่งคลิปของคุณแม่เรียนมาพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะจ้า
โอ้ยไปถ่าอยู่บ้านตั้งดนเนาะคุณแม่เนาะกำลังมาเนาะ
โอ้ยมาบ่ทันหอดเฮือนดีดอกนี่มาเศร้าอยู่ในอันนั้นกันแท้อยู่มันเมื่อย
<laughs> ถ่าอยู่ห่มเนาะครับเนาะ
ไปมาโดนดอกนี่ไปแย่นี่พ่อได้มาก่อย
เป็นไงไข่มดแดงใส่นอคุณแม่
นี่แย่ในทงหน้านี่ล่ะนี่พ่อได้มาก่อยกินนี่
โอ้พอได้ก้อยอยู่เนาะใส่ให้เบาแอมเลาะทงกับ FC เบิ่งนะ
เออ โอ้ยนี่นี่นี่ นี่ได้ถ้วยหนึงอยู่ดอกคือนี่นั่นน่ะ
โอ้เดี๋ยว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 ผมขยายให้เบิ่งก่อนโอ้ได้หลายเตือตัวนี้นะขอทราบเบิ่งหน่อยด้วยครับนี่ครับท่านผู้ชมโอ้ไข่ยังน้อยๆอยู่เนาะครับเนาะคุณแม่เนาะ
เออตัวหน่อยตัวใหญ่ล่ะมันบ่ทันอันนี้ปานใด
โอ้ยกำลังสมพอดีเด้นี่ก้อยเนาะครับเนาะ
แง่บ่หลายนี่แง่กกหนึ่งนี่
ซิมเบิ่งหน่อยเด้อครับ <laughs> ซิมเบิ่งได้อยู่บ่คุณแม่
ได้
โอ้ยอันน้อยๆน้อยๆซิมเบิ่งก่อนแซ่บแซ่บแซ่บสมๆเนาะครับคุณแม่เนาะ
บ่ทันเดี๋ยวเอาน้ำล้างได้นี่
บ่ครับ
แง่เอาแต่อันนี้ซื่อๆนี่นะ
แง่จะข้างครับนี่คุณแม่ซ้ำนี่
โอ้ยนี่แง่สามหั่งล่ะมันบ่อันนี้
สามห้าง
เออ
อู้คันถาม
แง่มานี่พอได้มากินนี่นะนี่นี่นั่นนี่
เปิ้ยคันถามไปขายก็ได้หลายเติบเลยเนาะครับเนาะ
โอ้ยบ่ขายแล้วนี่สิเอาไปก่อยกินเดี๋ยวนี้ทีนี่
กองละ50 บาทนิดเดียวเท่านั้นคุณแม่อยู่นี่ก็ประมาณ200พุ่นนี่ครับนี่ครับ100กว่าบาทเกือบ200เนาะครับเนาะ
มันหิว แง่พอได้ไปอัน้
โอ อีสานบ้านเฮาเนาะครับได้หลายเนาะคุณแม่เนาะ
ก็ ได้พอได้กินกับพ่อไว้กินมื้อใหม่
อืมหากินเก่งเนาะคุณแม่เนาะ
บ่ขายบ่หยัง โอ้ยหากินแบงสี่แหละ
โอ้ยครับครับ
ดีกว่าสิไปซื้อเพิ่นตัว
ครับใครก็ซื้อเพิ่นเนาะครับเนาะยุคโควิดนี่เนาะครับเนาะ
เออ เงินก็อึดๆอยากๆก็เด็ด
ครับผมครับผมให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะคุณแม่เนาะ
เออ
เดี๋ยวก็เข้าตัวเลขเด้อนะคุณแม่เด้ออัน
เออ
ขออนุญาต สอบถามคุณแม่นะครับ FC เพิ่นก็ ถามมาว่าคุณแม่ฝันหรือบ่นอฝันเลขหรือบ่นอฝันตัวใดนออยู่ตัวเก่าหรือตัวใหม่เนาะครับคุณแม่คุณแม่ฝันอยู่บ่ครับตัวได้หลายครับ
ฝันอยู่ฝันว่าจักว่าย่างไปทางใดดอกมันก็สีมืดๆเนี่ยไปทางนั่นบัดนี้โง่มาทางพี่ผัดเป็นแสงเทียน ไปน้ำทางอูดหลูดหลูดแสงเทียนขาวๆเทียนหน่อยๆเนี่ยเพิ่นไต่ให้หุงก็เลยย่างไป
อืมอืม
ย่างไปก็ไปพ่อหมู่หนึ่งเพิ่นพากันเฮ็ดหยังกันดอก พากันต้มมีหยังกินกันดอกเพิ่นเลยย่างไปถามเพิ่นเฮ็ดหยังกัน โอ้ยต้มอันนั้น เนื้องัวเนื้อควายเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นอันนี้ต้มอยู่เอาบ่ยายเพิ่นว่า
ครับ
มามาสิปาดไข่ถุงหนึ่งเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นบ่ได้บอกเลขแล้วสิปาดให้ถุงหนึ่งเอาบ่เพิ่นว่า
ครับ
อันนั้นโอ้ยนั่นน่ะเอาตัวต้มนั่นให้เล่าเพิ่นว่าเพิ่นก็เอาเลยเอาใส่ถุงให้ตัวต้มนั่นถุงบักไงทอพี่
อืม ครับ
เอาโต๊ะอันนี้ก็เอาเด้อยายเพิ่นว่านี่ตัวปาดนี่ก็เอาเพิ่นว่านี่
ครับ
ปาดให้เล่าไปโหลดถุงหนึ่งนั่นเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลย เพิ่นปาดให้ก็เลยเอาก็บ่ได้ขอได้หยังเพิ่นดอกเพิ่นเอาให้เอาให้ก็เอาโอ้ยพอดีแล้วว่า
อืม
สิเอาเมื่อเฮ็ดกินมื้อแลงนี่ว่าบ่มีแนวกินพอดีว่า
ครับ
ยายไปยังไดมายังไดล่ะคือมาอันนี้ นี่เพิ่นว่าแน่บ่ฮู้คือกันว่าที่แรกว่าย่างไปทางพุ่นมันมืดก็เลยย่างมาพี่
โอ้
ก็เลยเห็นแสงเทียนมันไต่หุ่งไปก็เลยย่างไปว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดอีหยังน้อว่า
ย่าง อืม อืมย่างไปนำแสงเทียนบ่คุณแม่
ย่างไปน้ำแสงเทียนก็เห็นเพิ่นพากันนั่งกันแซวอยู่ก็ว่าคือแม่นผู้เก่าๆนั่นล่ะผู้ชายผู้เก่านั่นล่ะ
นั่ง โอ้ครับครับโอ้
อัน ผู้เก่านั่นล่ะผู้สีพันๆแน่นุ่งเสื้อกับนุ่งเสื้อตัวเก่าแต่ว่าเพิ่นหังบ่ให้เลขให้หยังเลยเพิ่นให้แต่แนวกิน
โอ้ให้แต่แนวกินมา
แม่น
ให้เนื้อบ่ครับ
เพิ่นให้เนื้อเพิ่นปาดเนื้อทั้งเถาหนึ่งน่ะเพิ่นว่าปาดใส่ถุงให้เล่าถุงหนึ่งเพิ่นว่า
โอ
บัด้นี้ โอ้ยนี่เอาตัวสุกให้เล่าน้ำเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเอาตัวต้มน่ะเพิ่นเท้าในหม้อเพิ่นต้มในปีบเด้
ครับโอ้ต้มใส่ในปี๊บ
ต้มใส่ในปีบปีบบักไงเต็มโพดร่วงร่วงอยู่เพิ่นก็ตักมาตักมาเพิ่นก็ใส่ถุงให้ถุงบักไงซ้ำพี่ล่ะ
ครับ
ก็เลยได้มาถึงตัวดิบตัวสุกมัน
ครับ
ปาดให้เล่าโลดถุงหนึ่งเถาหนึ่งนั่นแล้วว่าเถาผู้ชายแล้วก็ไปตักงัวงัวให้แล้วก็ให้มาถุงหนึ่งคือกัน
โอ้ครับครับครับ
ก็เลยถือมา ก็เพิ่นก็ให้เท่านั้นล่ะก็เลยย่างมามาจังได้ไปจังไดพุ่นว่า
อืม โอ้ฝันส่ำนี่เนาะครับเนาะ
เออพันแค่นี้ล่ะ
ก็สิเป็นเลขตัวเก่าว่าจักคุณแม่เนาะ
ก็ บ่ฮู้แล้วนะเพิ่นให้ตั้งแต่ของเนาะ
เพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
เพิ่นบ่ได้บอกกับผู้เก่านั่นล่ะพันเทื่อใดก็พันเห็นแต่ผู้เก่าพันมานี่ได้5-6 ปีกับผู้เก่าๆนี่ล่ะ
โอ้ที่ถูกมาผ่านๆมาหลายๆงวดกับผู้เก่า
ผ่านมาได้หลายงวดกับผู้เก่านี่ล่ะให้ลางเทื่อเพิ่นก็ บอกโตเลขเพิ่นหังบ่เห็นโต
โอ้ครับครับครับ
ตัวนี้แหละเห็นคักแห้งนี่เพิ่นเห็นเพิ่น
อืมๆๆ
สองสามเทื่อล่ะนี่ฝันเห็นผู้ชายแต่ว่าผู้หญิงบ่มีเด้อมีแต่ผู้ชาย
มีแต่ผู้ชายเนาะ
มีแต่ผู้ชายฝันเห็นน่ะ
ตัวเลขเป็นตัวใดก่อครับคุณแม่เว้าให้ FC ฟังแหน่บัดห่าเพิ่น มาเบิ่งสุดท้ายหมู่นะครับผม
ตัวเลขตัวเก่านั่นกะ832กับ87
โอ้
กับตัวหลับตาลงนั่นเห็น63
โอ้ครับครับเลขสามหางเนาะบ่หลายบ่หลายท่านผู้ชม
ก็แค่นั้นล่ะแต่ว่าฝันมื้อนี่ มื้อคืนนี่ฝันเห็นตั้งแต่อันนั้นเพิ่นให้ตั้งแต่ของกิน
อืมครับครับ
เพิ่นให้แต่เนื้อ
ครับ ให้แต่เนื้อนี่ก็ถือว่ามีโชคแล้วได้คุณแม่
ให้ กับบ่ฮู้แล้วแนวกับฝันจังซั่นเนาะจักสิว่าจังได
โอ้ครับ ครับ
ก็
ฝันแนวนี้เนาะครับเนาะ
เว้าตามความฝันให้ฟัง
โอ้ครับ อัน คุณแม่ได้เอาอาหารการกินไปเลี้ยงเพิ่นนี่อาเหล้าไปเลี้ยงเพิ่นได้เลี้ยงหลายบ่คุณแม่
บ่ให้เพิ่นกินก่อนนั่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากแห้งว่าหั่นก็ให้เพิ่นแต่กวดน้อยนึง
อืม
กับอันนั้นน่ะนะกับเนื้อตัวที่เขาขายนั่นเป็นถุงนั่นถุงละ40 บาทนั่นล่ะ
ครับ
เป็นแบบคือหนังคือเนื้อคือหัวหมูมันนั่นล่ะเอา
อืม
ไปเลี้ยงเพิ่นแค่นั้นล่ะ
โอ้เลี้ยงบ่หลายเนาะครับเนาะ
บ่ว่าเพิ่นอยากก็เลยให้เพิ่นกินเพิ่นผัด ก็ให้แค่นั้นล่ะบ่อันนี้ บ่ได้เลี้ยงอีหยังเพิ่นหลายดอก
ครับ FC เพราะว่าอันอย่าเลี้ยงเพิ่นหลายเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิอันนั้นนะ
บ่
ย้านเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นก็อยาก อันบ่บอกบ่ไปล็อกเลขล็อกหยังไว้ให้นะคุณแม่
บ่เพิ่นบ่ให้เพิ่นกินหลายดอกแต่ว่ามันก็คือทรงๆอยู่ได้ล่ะ
ครับครับ
เห็นสองเทื่อล่ะเห็นนะเพิ่นให้แต่สิ่งแต่ของนี่เรื่อยๆมาอยู่
โอ้ครับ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 
ก็มีผู้เดียวน่ะ ว่า7-8 ปี9 ปีมาผู้เดียวนี่แหละจักแม่น ผู้ใดก็บ่ฮู้
บ่รู้จักชื่อจักหยังเลย
บ่
เอออาจสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางภูมิเจ้าที่เจ้าทางหรือ
บ่ฮู้คือกัน
เป็นอิหยังล่ะรึครับท่านผู้ชมอาจสิเป็น ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนำให้โชคก็ได้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
แต่อยู่กรุงเทพเพิ่นก็ว่าโอ้ยอยู่ในถ้ำเพิ่นก็ว่าคือกันนั่นล่ะ
อืม
ฝันว่าข้อยอยู่ในถ้ำมาหลายปีอะไรเพิ่นว่าเพิ่นเลยให้เลขอิหยังว่าหั่นมันออกเต็มๆเลยว่าหั่นนั่น
โอ้ครับครับครับ
โอ้ยเสียดายยังว่าก็บ่มีเวลาได้ซื้อแน่มีแต่
ทำงานเนาะ
ไปเฮ็ดงาน
ครับครับก็บ่เป็นหยัง
ทำมาหากิน
ก็งวดนี้ล่ะเนาะครับเนาะคุณแม่เนาะสิจัดเนาะครับเนาะ
งวดนี้ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้3-4 ใบแล้วนำหาว่าซั่น
เออ <laughs>
หาเพิ่นให้เนาะจักสิว่าจังไดแนว
ครับ ครับผม
ว่าผันคักก็เลอะหล่นเนาะหาเพิ่นให้
แม่นอยู่ครับ ครับ ครับ
ก็ว่าสาธุเด้อว่าให้ออกเด้ เจ้าที่เจ้าทางก็ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เด่นเนาะ
อืม ครับครับ ครับ
ให้ลูกให้เต้าได้กินได้อยากไปแน่
ครับโอ้ก็ขอบบุญขอบคุณคุณแม่เลี้ยนหลายๆเด้อครับคุณยายแหย่ไข่มดแดงครับบ่าวแอมมาทงก็มาติดตามให้เด้อครับเด้อ บรรยากาศดีครับ บักม่วงนี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับท่านผู้ชมบักม่วง
มาสงสัย ตัวหนึ่งว่าเพิ่นให้อันนั้นเพิ่นปาดเนื้อให้ถุงหนึ่งว่ามันสิมี81ซะบ่8191อยู่บ่วะหรือโอ้ยจะว่าไปหลายสนเนาะ
มันหลายมันหลายคุณแม่
เออเอาตัวนั้นล่ะ
ตัวเก่าตัว
ค่ะทองมีสามดาวก็ขอบคุณ คุณแม่เรียนหลายๆเนาะค่ะ ที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่เรียนขอบคุณค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็จะเขียนตัวเลขใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะค่ะท่านผู้ชม
นี่เนาะ
เลขของคุณแม่เรียนค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณแม่เรียน แม่เรียนเพิ่นว่าเพิ่นย่างไป ย่างไปยามกลางคืนเนาะค่ะเนาะย่างไปตามทาง เทียนแสงเทียนเนาะค่ะเนาะย่างไปตามแสงเทียน ไปพ้อ คนบักหลายหนึ่งคุณแม่ว่า เพิ่นปาดเนื้อให้ทั้งเนื้อสุกทั้งเนื้อดิบให้คุณแม่เรียนเนาะเลขตัวนี้ต้องเขาแท้แน่นอนค่ะท่านผู้ชม คุณแม่ว่า832 832 87 87 63นี่คุณแม่มากหลายค่ะท่านผู้ชมเลข63นี่คุณแม่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว หาใบคุณแม่ว่า หาใบเนาะค่ะเนาะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ 16 มีนาคม พศ 2565 นะคะเนาะสำหรับคลิปนี้เท่ามี 3 ดาวกับศิราท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ เฮงเฮงรวยรวยๆ สวัสดีค่ะ